ครับ อยู่กับผมแชมป์ KPK BV TV นะครับ อันนี้เล่นมาเขาเอาชีวิตรอด part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ น่าจะประมาณ part ที่สี่ part ที่ห้าอะไรแหละเนาะ นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสร้างนี่ ห้องเก็บของกันเนาะ รู้สึกว่าของยังไม่เยอะแต่ขอสร้างไว้ก่อน นะน้องๆบอกเมื่อไหร่ผมจะไปลงเหมืองเนาะ ก็น่าจะนานเลยแหละเนาะจะย้ายของขึ้นมาวันนี้นะ น่าจะ part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ จะบอกย้าย part ตั้งแต่ part ที่สามเนาะไม่ย้ายเลย มันยังนอนไม่ได้อีกแล้วฝนมันตก ฝนตกแล้วโคตรกระตุกเลยนะ กระตุกมาก เราจะสร้างเป็นไม่ใหญ่มากนะคะ ประมาณปานกลางได้ อืม นี่มากับ skin ใหม่เนาะ ก็ไปทำมานั่นแหละ นะครับ อย่าหาว่าผมไปโหลด skin คนอื่นมานะ มันไม่มีให้โหลด โอเคได้มาสี่กองเนาะ เดี๋ยวเอาไปค้าประตูก่อนนะ ประตูนั้นจะไม่เหลือแล้ว
อย่างเมื่อเช้าแม่คำนวณถูกต้องเป๊ะ มันตกแล้ว
น่าจะสร้างไว้ประมาณตรงนี้แหละ โอ้กระตุกอะเนาะ อุ้ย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 อยาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมาเป็นกองทัพเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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  อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เออ เดี๋ยวเราต้องถอยหลังไปสู้ไปโจอาจือ เป็นวิถีแนวสปาร์ตันอาโจอาโจ อาโจ ตาย มาจากไหนเยอะแยะจังวะ อืมเนาะ ชิป โอ้ย ผมไม่ค่อยชอบเวลาวางไม้ผิดหนู วางไม้ผิดมันหัวร้อนฮะ
นับถือรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่คุ้มครองไมตรีด้วยค่ะ
เราจะสร้างไม่เล็กนะฮะเราจะสร้างไม่แบบไม่ใหญ่เออ แล้วเมื่อกี้พูดไม่เล็กทำไมวะงง งงกับตัวเองแป๊บ ชึบชึบ โอเค ผมอยากให้ฝนตกมากเลยอยากเอ้ยอะไรเนี่ย ไม่อยากให้ฝนตกเลยนะมันมันกระตุกเนาะ
คือยังไงเรา
มาครับฝนตกแล้วใครก็รู้มันจะกระตุก
เราก็ ไม่ใช่คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้คือถามว่าเป็นคนที่รักไหมคิดก็ตอบคำถามว่าเป็นคนที่คิดรักอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าสถานะความสัมพันธ์ที่เหมือนทางสองคนอาจจะต้องกักกันตีความว่าเป็นอะไรกันเนี่ยคิดมองว่าเหมือนตรงนี้เราก็ไม่ได้มีคำตอบชัดเจนคือยังเป็นคนที่เราหวังดีด้วยแล้วเราก็ยังรู้สึกดีด้วยเหมือนเดิมแต่ว่ามีการรู้ว่ามันเหมาะสมเราแล้ว
นะผมอาจจะวางกระจกไม่เท่ากัน
อันนี้คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่
นะครับ น่าจะใช่อะไรหรอกผมขี้เกียจนะ
สองคนพูดแล้วสองคนมีความสุขนะคะแล้วก็ มันยังไงดีเรื่องบางเรื่องเนี่ยเรามองว่ามันแล้วแต่เราเราจะคนสองคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่แบบไม่ใช่เรื่องใหญ่นะหรือเป็นอะไรเงี้ยถามว่ามีคนใหม่ไหมคือ
อืม
คิดไม่ได้คิดไม่ได้มีแฟนใหม่คิดคิดมีคนมาพักนึงร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะถามว่ามีคนพิเศษไหมตอนนี้คนพิเศษเป็นผู้หญิง เป็นคนที่เรารู้สึกตลอดที่เราเราไม่ได้เราแค่ไม่ได้รู้สึกว่า คำว่า เหมือนเหมือนคนจะชอบใช้คำว่าเราเลิกปุ๊บมีคนใหม่เลยอะไรเงี้ยเราเราไม่ได้มีคนใหม่มันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่เราเคยให้ใคร
มันกระตุกจังหวะโอ้ย
มันไม่ได้มีมันไม่ได้มีอยู่แล้ว แต่ว่า
อ่า
เราเราก็ยังรู้สึกดีกับเขาเหมือนเดิมแล้วก็ถ้าถามว่าคนที่พิเศษสำหรับเราไหมก็เป็นผู้หญิง
ผมเป็นผู้
ใช่
ชอบใช้คำสั่งด้วยไม่ใช่อะไร
มันก็เป็นคือเป็นคนที่พิเศษสำหรับเรา
แต่หลังคาค่อยมาต่อ part หน้าเนาะ
คือ ใช่มันไม่ใช่พิเศษมันไม่ไอเทมมากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
part นี้สั้นนิดนึง นะเพราะผมขี้เกียจ cast ไม่ใช่อะไรหรอก
ใช่แต่ แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันต้องแบบ
นะ ถ้าใครอยากให้มา cast อีกก็กระทืบไลค์ให้ถึง
มีเรื่องของอื่นๆใดๆอะไรมาข้องเกี่ยวไม่ได้มาคอยคุยด้วย
ห้าสิบไลค์พอ ไม่เอาเยอะนะวันนี้
อย่าง คนนะหรืออะไรมันไม่ใช่เราแค่รู้สึกว่าคนเนี้ยเป็นคนพิเศษที่สุดสำหรับหัวใจเราก็เป็นเพื่อนกันค่ะแล้วก็
เอาอาหารมากินกัน
เหมือนมันมันสนุกมากค่ะตรงนี้เรารู้สึกว่าบางทีเพื่อนสนิทเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกเหมือนความเป็นพวกเดียวกันเนอะเราเศร้าไหมคือเราก็ไม่รู้จะเศร้ากับอะไรอะค่ะเพราะว่าแบบ
โอเค เดี๋ยวตีดินออกเลย
เหมือน
เราไม่เอาที่แบะมาโอ้
มันไม่ใช่ว่า คิดทำอะไรผิดหรือพี่ทำอะไรผิดแล้วแบบตีกันแล้วแบบอยู่ดีคนนึงหายไปเลยอะไรเงี้ยคือเราก็ยังคุยกันตามปกติยังยังมีการเจอกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งมันไม่ได้ทำให้แบบ
อื ม
มันก็เลยไม่รู้ว่าเราจะเศร้ากับอะไรดีแล้วเราก็รู้ว่าถ้าเราฝืนที่จะแบบ
ที่แบะ ไม่ได้คราฟมาหรอ
เฮ้ยมันมีเรื่องที่มันไม่โอเคตรงนี้นะมันไม่มีทางนี้แก้ไขเราฝืนๆไปอ่ะมันอาจจะบานปลายกลายเป็นเรื่องที่เราแบบทะเลาะกันใหญ่โตได้มากกว่านี้ค่ะมันก็เป็นการกลับมาทบทวนเพราะว่าคิดเชื่อว่าทุกความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องมีปัญหาในเรื่องเล็กเรื่องน้อยหรืออะไรกันอยู่แล้วทีนี้มันอยู่ที่ว่าเราจะก้าวข้ามมันไปด้วยกันได้ยังไงบางครั้งเนี่ย
เอ้ยหรือแตกไปแล้วไม่ทราบนะ อ่าตกคราฟไหน
คนสองคนอาจจะเลือกที่จะแบบเลี้ยวไปคนละทางก่อนแล้วในอนาคตจะเดินกลับมาเจอกันเพราะบางทีการฝืนที่จะแบบข้ามมันไปให้ได้อาจจะทำลายทั้งคู่มากกว่าค่ะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคิดไม่ได้ใช้ความมั่นใจหรืออะไรคิดรู้ดีกับพี่เนมแล้วก็รู้ว่าพี่เนมไม่ได้ฝืนอะไรตรงนั้นค่ะคือคิดว่ามันมันไม่ใช่เชียร์มวยค่ะมันลุ้นกันไม่ได้เนอะ
เออกระตุกว่ะเนาะ
มันก็มันก็อยู่ที่ว่า ตอนที่เราเดินข้ามไปได้เราจะเดินกลับมาเจอกันพอดีไหมคือถ้าเกิดพี่เนมไปเจอคนอื่นแล้วคิดไปเจอคนอื่น
เครื่องผมมันกระตุกมากเลย ผมว่าแรมกิกผมรับไหวนะ
แล้วเขามีความสุขจริงๆคิดก็จะยินดีกับทั้งเขาแล้วก็ตัวเอง ถ้าเกิดเรากลับมาได้เจอกันจริงๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดี
ถ้าผมบอกชื่อ part ผิดก็ขอโทษด้วยนะ ไม่ค่อยได้มาเล่นนานด้วยนะก็จะพยายาม cast ให้ถึง ห้าสิบหกสิบ part นี่แหละ จะไม่ยาวเนาะ
รู้สึกยังไง มีความรักที่ดีอยู่ น่าสงสาร ที่เราเลือกที่จะแตกต่างกัน
โอ้ ฝนเลิกหยุดตกสักทีเถิด เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์เอาชีวิตรอดใน แมปไดโนเสาร์ด้วยนะ เป็น mod นะที่เอาลงมา มาสร้างหลังคาดีกว่า เอาตัวคามาก่อน
ผมกำลังที่สุด
นี่มาสิบหกกล่อง อาจจะไม่เยอะ เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยเพิ่งรู้อย่างนี้ก็ได้ เจ๋งว่ะ งงเลย อย่างนี้ก็ได้ด้วย ว่ะ อืม กระตุกจัง ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมมันถึงกระตุก
คุณเป็นเซนซอสออยจริงๆครับ พี่มาแต่ละวันให้ผม เขายังเป็นลงไว้เอง ถ้าไม่ใช่ตอนที่คุณเป็นลุงของผม ผมคงไม่ถึงจริงหรอกครับ
เดี๋ยวค่อยเอาของมาใส่ แล้วกล่องนึงไว้ทำอะไร นะครับ เอางี้ดีกว่า อืม นะฮะ เอาไว้เก็บของแบบ part ไหนของเยอะๆเนาะ โอเค มันยังไม่มืดอีกเหรอวะ โอ้ ฝนหยุดตก แล้วมันก็ตกใหม่ อยากนอนแล้วโว้ยอยากนอนอยากนอน แล้วไม่รู้ทำไมดูไม่ได้ทำไมนอนไม่ได้ไม่รู้ โอ้ยอะไรวะ อืมจะมืดแล้วเนี่ย เปิดสิ นอนก่อนดีกว่าเนาะ โอเค จะสร้างหลังคาเสร็จก่อน เดี๋ยวมาปักทอดไว้ก่อน
พี่เป็นไงบ้าง ค่อนข้างสาหัสกระสุนเข้าที่ชายโครง มีลมรั่วในปอดแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือเขาเสียเลือดมาก ห้าสิบห้าสิบครับพี่เชย ผมได้ประชุมกับคณะแพทย์แล้ว ผมจะผ่าตัดน้องด้วยตัวเอง งั้นผมก็โทรหาพี่ชัยก่อนนะครับ
โอ้ ทำไมต้องมานั่งแก้อย่างนี้ด้วยไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจตัวเองจริงๆ แต่เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว ทำไม น้องๆหลายคนถามมาว่านะครับว่า พี่แอปนี้มันถ่ายได้ห้าสิบกว่านาทีเหรอทำไม ทำไมพี่เอาคลิปต้นๆอย่างแค่สิบเอ็ด สิบสองนาทีล่ะเนาะเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นั่นก็คือนะมันอัปโหลดใส่ลง YouTube ช้านั่นเองนะผมเป็นคนใจร้อนมากนั่นเองเนาะ อันนี้คือคำตอบที่ผมให้นะโอเค part นี้ก็จบกันไปแล้วนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ถึงห้าสิบไลค์ที่ผมขอด้วย นะแล้วเจอกัน bye กา